ซาก้า
อากาศประมาณสิบห้าสิบสิบเจ็ดป่ะ
ห้าองศา
สิบห้าองศาเย็นกำลังดีเนาะ
ไม่เลย
ฮะอะไรนะ
ไม่เลย
หนาวเหรอลูก
หนาว
โอ้โห
นี่ดูคนต่อแถวเต็มเลยอ่ะ บีนี่ไง ช่องบีคนต่ออยู่น่ะ
อ่ะปาไปซื้อตั๋วก่อน
ตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินคันไซ อากาศเป็นไงคะ
ก็เย็นเย็นสบายดี
เย็นๆเนาะ
ใช่
ดีมากเลย หนาวไหม
หนาวอ่ะ
ตอนนี้เรามายืนรอรถบัสนะคะ อยู่ที่ป้ายเบอร์แปด เรากำลังจะนั่งบัสไปไหนลูก
ไป เกียวโต
อืม
ไปเกียวโต โอเค นี่ เกียวโตนะคะ
ไม่รู้คนน้อยเพราะทางด่วนปิดหรือเปล่า
หรือมาเช้าเกิน
เออภาวนาให้เป็นอย่างหลังนะ ให้แบบคนน้อย เพราะว่ามาเช้า
หวังว่าจะไม่ดีเลย์ไปมากนะคะ เพราะว่าโปรแกรมเราแน่น
ใช่ มาแล้ว Kyoto Station ถึงแล้วจ้า เห็นเกียวโตทาวเวอร์ก็ถึงแล้วจ้า นู่น สถานีเกียวโต ข้างหลังเป็นเกียวโตทาวเวอร์ เย้ Kyoto Station Kyoto Station เย้
สอง
ทุกคนพร้อมยัง ไปโรงแรมยัง ไป เย้ นั่นไงโรงแรมเรา ตึกหลังติดกับก่อสร้างอ่ะ นี่ก็ Kyoto Station
ยกดัมเบล
อยากดำเบล เออแต่ข้าวหน้าแซลมอนน่ากินนะ ใกล้โรงแรมด้วย
อุ้ยมีแกงกะหรี่ด้วยเข้าร้านได้ไหม
นี่นี่อ่าไปดูไปไปดู สงสัยจะเสร็จร้านนี้ก่อน
อุ้ยราคาดีด้วยนะ
อ๋อราคาเออราคาดีใช่
อยู่หน้าโรงแรมเลย
อ้าว แม่ ร้านเนื้อย่าง ราคาก็โอเคนะ วันธรรมดาเปิดสี่โมง วันเสาร์อาทิตย์เปิดเที่ยง
ไข่คนได้
โอ้ย อันนี้มีราเมงด้วย
โอ้
ราเมงสนใจไหมแม่
ไม่สน
ไม่สน
ไป
เพราะว่าอยากกินแกงกะหรี่
ลูกบอก อยากกินแกงกะหรี่
โอเค ถึงแล้วจ้า
ต้องพอได้
Hotel KEIHAN Ekiminami
มีชุดกิโมโนด้วย เฮ้ยเขามีเครื่องดื่มด้วยลูก
ต้องบังตรงตรง
อาชาอูหลงนะครับ แล้วก็
โอเค
อ่ะเท
ค่ะ
ให้ป๊าป๊า
อ่ะ โอเคค่ะ
ของแม่ด้วย
เนี่ยขอบคุณค่ะ
ชาอุ่นหนูชาทำไม
เนี่ยเขาให้เอาไปจากตรงนี้เลย เราจะเอาอะไร
สกินแคร์
นี่ไงโลชั่นเนี่ยอ่า
โทนเนอร์ก็ม
โทนเนีอร์โลชั่น
เฟช
โฟม อันนี้อะไรสบู่ล้างหน้า อ่ะหนูหยิบเอาหนูจะเอาอะไรลูก
ไม่รู้อ่ะหยิบหยิบมาก่อน หยิบมาให้หมดก่อน
มีหนังยางด้วย
ไหนอ่ะอันนี้เหรอไหนวะ
นี่ มีหนังยางด้วย
เอาเส้นเล็ก
อ่ะหยิบโลชั่น แล้วก็อะไร ผ้าพัก
มา
ผ้า โอเค นี่ค่ะ อาหารเช้าที่นี่ฟรีนะคะ ถ้าคนเยอะเราสามารถเอาขึ้นมาทานในห้องได้ด้วย
ไปกัน
ไป ห้องแปดหนึ่งหก
ปีด
ชูเปิดประตูให้แม่ก่อน
เอ้ย
อึบอ่ะ ขอเสียบก่อนนะคะ ว้าว
โอ้โห
โอ้โห
สุดๆ สวยสุดๆเลย
สวยสุดๆ มีเตียงกี่เตียงลูก
หนึ่งสองสามค่ะ
อ้าว แล้วเรามีกี่คน
เรามีสี่ให้พ่อไปนอนข้างล่าง
อ้าวแล้ว
เฮีย
เดี๋ยว ขอดูห้องน้ำหน่อยค่ะ
มันกว้างดีนะ
มีอ่างไหมนะ มีอ่างอาบน้ำไหมนะ ว้าว
พี่อย่าเพิ่งเล่นนะ
โอ้ มีอ่างด้วย
ต้องออกมาก่อน
โอเค
อืม
เดี๋ยวขอเดินไปดูห้อง ห้องหน่อยนะคะ
มาถึงก็ถอดเลย
หนึ่ง สอง นี่เป็นวิวเกียวโต Station เลย สะดวกสุดๆ
อื้อหือเช้าที่เกียวโต คนรอรถไปทำงานวันสุดท้ายก่อนจะโกลเด้นวีคค่ะ
เย้
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เช้าวันนี้ นี่อาหารเช้าของโรงแรม
เนี่ยเต็มโต๊ะละทั้งเนี่ยครบแล้วเนี่ยทุกอย่าง
มีอะไรบ้างคะ
ผักทั้งหลายลองแล้วก็สปาเกตตี้ อันนี้ ชูชูอะไรสักอย่างมันจะน่าจะเปรี้ยวๆ
ชูก้า
ปลาซาดีนเย้สปาเกต
ปลาซาดีนเหมือนปลากระป๋อง
ไข่ เนี่ยผักผักทั้งหลายแล้วก็
แล้วก็มีไข่ดาวแฮมไส้กรอก
ไข่คน
หนูอยากกินสปาเกตตี้ที่สุด
แต่ว่าเพราะว่าเด็ดสุดของอันเนี้ยน่าจะเป็น
อ๋อ
ตัวซองเอาไหม
ถั่วซอง
ใครเห็นได้
พอใช้ได้
อืม
อะไรอร่อยพี่ลี่
อืมทานเผ็ดอร่อย อันนี้ก็พอได้ซอสมะเขือเทศเปรี้ยวมาก
อืม เปรี้ยวมาก
อืม